ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่แก้วโป่งข่ามไทยควอทรายการที่มีแต่เรื่องของแก้วโป่งข่าม พบกับ เรื่องแก้วโป่งข่ามที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย มีผู้ชมรายการสอบถามเรื่องแก้วโป่งข่ามเข้ามา สวัสดีค่ะ ดิฉันชอบแก้วโป่งข่าม ของเถินสะสมไว้พอสมควร ติดตาม คลิปวิดีโอในช่อง YouTube ของรายการมาตลอด และได้ซื้อหนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิตของรายการมาอ่าน รวมทั้งหาหนังสือคู่มือแก้วโป่งข่ามของคุณศักดิ์รัตนชัยมาอ่านด้วย ดิฉันมีข้อสงสัยว่าที่เธอมีแก้วพิรุณมรกตไหมคะ พร้อมกับส่งรูปมาให้ดู เห็นรูปในตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นแก้วจากที่อื่น แต่ดูในหนังสือคู่มือแก้วโป่งข่ามของศักดิ์รัตนชัย คล้ายกับมีเขียนไว้เลยค่ะ เลยไม่แน่ใจ ขอความรู้เรื่องนี้ด้วยค่ะ เพื่อใช้ข้อมูลนี้ทำ F ลงในช่อง YouTube เป็นวิทยาทาน ต้องตอบแบบนี้นะครับ หนังสือโบราณเนี่ยอ่านยากและไม่ละเอียด เป็นการอ่านแล้วต้องตีความหมายเข้าใจเอาเอง ไม่มีภาพประกอบให้ดู หนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิตที่รายการจัดพิมพ์ก็ไม่มีการกล่าวถึงแก้วลึกๆแพงๆ เป็นการนำภาพเรื่องราว พื้นฐานการเล่นแก้วโป่งข่ามแท้ของเถิน ให้ท่านที่เป็นมือใหม่ๆ แก้วยากๆลึกๆอ่ะคงต้องรอเล่มสองถึงเล่มสี่แต่ไม่รู้จะจัดพิมพ์เมื่อไหร่นะครับ เล่มแรกเนี่ยแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิตจะมีภาพของแก้วพื้นฐานหลักๆทั่วๆไปที่ท่านควรจะได้เห็นอยู่ในหนังสือพิมพ์สีสีสวยงามเห็นชัดเจนเทียบง่าย ทีนี้แก้วหน้าร้านอื่น รายการงดออกความเห็นป้องกันการเป็นคดีความในศาลได้ ท่านไม่ควรเอาแก้วปลอมที่หน้าร้านอื่นๆ เอามาถาม เพราะมันเป็นมารยาทที่ดีของสังคม ถ้าท่านซื้อแก้วมาอยู่ในมือแล้ว ถ่ายภาพมาสอบถามกันได้แบบนั้น พิรุณมรกตต้องตอบว่าตามตำนานตามชื่อแท้ๆนั้นไม่มี ถ้าต้องการแก้วแท้เนี่ยรายการแนะนำให้ติดต่อกับชาวบ้านที่ขุดได้โดยตรงเลย ท่านอยากทราบแท็กเข้ามาไลน์มาสอบถามซื้อขายกับชาวบ้านที่ขุดได้เลย ร้านคนขุดจะตอบไลน์ให้ เพราะว่ารายการก็ไม่ใช่ร้านขาย ผู้ชมท่านนี้ได้ดูคลิปที่รายการโพสต์ เป็นเรื่องใช้แก้วโป่งข่ามตามลัคนาเกิด จึงขอความกรุณาจากรายการให้ช่วยเช็คลัคนาเกิดให้ด้วยค่ะ บอกวันเดือนปีเวลาเกิดมาด้วย รายการจะตรวจสอบให้ และต้องแจ้งงานที่ทำด้านที่ท่านถนัด ท่านนี้เดิมเป็นเป็นนิติกรของหน่วยงานจังหวัด ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญขอทราบว่าลัคนาตรงกับอะไรคะ และควรใช้แก้วโป่งข่ามอะไรดี รายการได้ถามท่านนี้ว่าซื้อแก้วอะไรไปบ้างจากที่คนขุดรายการแนะนำไปแล้ว ท่านนี้ตอบว่าส่วนใหญ่จะซื้อแก้วนางขวัญแก้วสุริยประภา แก้วข้าวแก้วมาใช้ และมีแก้วอื่นๆสะสมไว้บ้าง เคยซื้อจากร้านที่ชอบอ้างว่าเป็นหลานคุณตาที่เป็นคนเจียระไนแก้ว ตามตำรา อ้างว่ามีแก้วเก่า และร้านของน้องสาวท่านหนึ่งก็อ้างว่าเป็นหลานของคนเจียระไนแก้วเก่าแห่งบ้านแม่แก่ง แต่ว่ามาขายของอยู่ที่นาบ้านไร่ แหล่งที่รายการแนะนำให้ไปทำไมท่านไม่ไปซื้อกับเขาเลยครับ ไม่ดีอย่างไร ท่านนี้ตอบว่าที่รายการแนะนำไว้เคยเข้าไปดูนะ แต่ยังไม่เคยสั่งซื้อ รายการก็สงสัยนะว่าทำไม ทำไมไม่ซื้อกับชาวขุดแต่กลับไปซื้อกับร้านค้าที่อ้างว่าเป็นลูกหลานคนเจียระไนแก้ว รายการตรวจลัคนาให้ฟรีนะ ท่านเนี้ยเป็นชาวลัคนาสิงห์ควรใช้แก้วอะไรจึงจะดีคะ รายการก็ส่งรูปแก้วให้ดูว่าแก้วที่ดีที่สุดที่ตรงกับลัคนาคือแก้วชนิดนี้ ท่านนี้ถามว่าเป็นแก้วอะไรคะ ราคาสูงมากไหมปลวกแดงใช่ไหมคะ ต้องตอบท่านอย่างนี้ แก้วแต่ละที่ราคาไม่เหมือนกัน การที่รายการเอารูปให้ดูเนี่ย แก้วชิ้นนี้เป็นแก้วที่รายการสะสมไว้ ถือว่าเป็นแก้วสวย แก้วเทพ ราคาย่อมสูงเป็นธรรมดา แต่ว่ารายการไม่ได้ขายนะชิ้นนี้ ถามว่าแก้วชิ้นนี้ราคาสูงไหม ถ้าท่านไปถามแก้วจีน แก้วพม่า ราคาย่อมถูกลง ราคาต่ำกว่าแน่นอน จึงจะเอาราคามาตรฐานแต่ละที่ไปเทียบกันไม่ได้ ส่วนแก้วชนิดใดนั้น แก้วแต่ละที่ก็เรียกต่างกัน รายการเรียกตามตำราโบราณ แต่แก้วพม่า แก้วจีน หรือแก้วบราซิล เขาไม่ได้เรียกแบบนี้ ท่านเอาชื่อไปท่านก็จะเรียกไม่ตรง แก้วชิ้นที่ท่านเห็นนี่ไม่ใช่แก้วปลวกแดงนะ รายการไม่อยากตอบให้ในชื่อของแก้วชนิดนั้นๆ เพราะถ้าท่านเอาไปถามไปซื้อร้านแก้วปลอม แก้วต่างประเทศเนี่ย เขาจะหาให้ท่านเป็นแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง เพราะแก้วต่างประเทศใช้แล้วไม่ได้ผล เสียคัมภีร์แก้วหมด รายการพยายามตอบตามลัคนาตอบตามงานที่ทำให้ท่านแม่นยำที่สุด ให้ใช้งานได้ผลดีที่สุด แต่ท่านกลับเอาไปซื้อกับแก้วปลอม ใช้แล้วมันไม่ได้ผล เพราะแก้วมันปลอมไง แล้วยังไงก็จะมาโทษว่ารายการบอกมาใช้แล้วไม่ได้ผลไม่แม่นอีก อ้าว มาโทษรายการอีก รายการจึงให้ท่านนี้ลองไปถามร้านที่ท่านไปซื้อละกัน ว่าจะควรจะใช้อะไรดี ร้านอื่นๆเนี่ยไม่ได้ใช้แก้วแบบคัมภีร์ของรายการ เขาจะไปใช้แก้วตามทั่วๆไปตามวันตามตามนักกษัตริย์ ท่านซื้อแก้วปลอมจากที่ไหน ให้ท่านลองถามที่นั่นดู เอาตัวอย่างให้เขาดู ให้เขาหาให้ ใช้แล้วไม่ได้ผล ก็อย่ามาโทษกันนะ และนี่คือเหตุผลที่ทำไมใช้แก้วตามลัคนาแล้วไม่ได้ผล เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ ไลน์ ซี เอ็น เอ็กซ์ ร้อย Facebook แก้วโป่งขาม แก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ